สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องล้างจานรุ่น DW 1080 นะครับ เป็นรุ่นฝายกนะครับตัวนี้ วิธีการใช้งานนะครับ เช้ามาก่อนใช้งานเครื่องเปิดเบรกเกอร์ทิ้งไว้นะครับ กดปุ่ม power นะครับ ปิดเปิดเครื่องตรงนี้ ทิ้งเครื่องไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับครับต่อไปจะเป็นวิธีการล้างนะครับ หลังจากที่เราเก็บจานจากลูกค้ามาแล้วนะครับ เราทำการเคลียร์เศษอาหารออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาจานมาแช่ไว้ในซิงค์นะครับ หลังจากแช่น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาเรียงใส่กระบะล้างจานตัวนี้ครับ เป็น rack ตัวนี้ หลังจากเรียงจานใส่ rack เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการนำจานเข้าเครื่องกันแล้วครับ ปิดฝาเครื่องลงเครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่มสตาร์ทการทำงานของเครื่องนะครับ ปุ่มสตาร์ทจะเป็นปุ่มตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโปรแกรมการล้างนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าโปรแกรม 1 โปรแกรม 2 แล้วก็โปรแกรม 3 ครับ ซึ่งแต่ละโปรแกรมจะใช้เวลาในการล้างแตกต่างกัน อันนี้ผมใช้เป็นโปรแกรม 1 นะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยครับ ครับ หลังจากที่เครื่องล้างเสร็จทุกกระบวนการแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดฝาเครื่องแล้วก็เอาจานออกมา ผึ่งไว้ด้านนอกประมาณ ไม่เกิน 1 นาทีครับ จานก็จะเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็เอาสามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับครับสำหรับการใช้งานเครื่องล้างจานนั้นง่ายมากเลยนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถล้างจานได้ทีละหลายๆใบภายในไม่กี่นาทีครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเช่าเครื่องล้างจานนะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ